ตรงนี้ผมจะคุมโทนแค่2สีพอนะครับเป็นแบบโทนเดียวก็คือน่าจะเอาเป็นแบบสีครีมนะครับแล้วก็น้ำตาลเข้มอะไรประมาณนี้ พื้นตรงนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมกองขยะตรงนี้ยังไม่ตกใจคุณผู้ชมอันนี้แค่ออเดิร์ฟนะแค่ออเดิร์ฟที่ผมย้ำ เมื่อเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ต้องบอกว่าผนังทั้งหมดเลยนะครับมีการเจาะรูเจาะอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยนะตรงนี้แก้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราทำการตัดน็อตออกแล้วก็ทำการโป๊ skim ขัดใหม่ตรงนี้คุณผู้ชมแถบตรงนี้นะครับสังเกตนะที่ผมส่องไฟอยู่ตรงนี้ผมจะทำการรื้อปลั๊กไฟออกรื้อชั้นวางออกนะครับชั้นวางข้างบนนี้ผมก็รื้อออก นี่ตรงนี้รื้อออกหมดเลยแต่ผนังทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดผนังนี้ผมจะใช้ผนังเดิมเนี่ยตรงนี้ผมจะใช้ผนังเดิมทั้งหมดเลยประตูดูสภาพประตูก่อนนี่ประตูเป็นไงโอ้โห เชื้อราเต็มไปหมดเลยนะครับประตูนี้ renovate ได้นะใครบอกว่าทิ้งนี่ห้องนี้ แอบตกใจไหมแต่ผมมาเห็น2รอบแล้วผมไม่ค่อยตกใจแรกๆผมตกใจเลยนะกองเสื้อผ้าตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยยังเห็นเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยสภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการแยกแล้วก็ทำการเอาให้กับทางช่าง สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้ คุณผู้ชมต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ร้างจริงๆนะครับเอาจริงว่าร้างไม่ร้างเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นขอเล่า story ก่อนว่าหลังนี้เนี่ยพอเราประมูลได้คุณผู้ชม ประมูลจากบังคับคดีเนาะประมูลได้เสร็จเราก็ทำการแจ้งเนาะแจ้งทางผู้อยู่นะครับว่าตอนนี้เราประมูลได้แล้วนะเดี๋ยวเราจะทำการโอนบ้านนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวย้ายออกให้เราหน่อยเราก็มีการส่งเอกสารคุณผู้ชมเอกสารแบบง่ายๆเลยนะฮะก็คือเราเอา ส่งโนติสอ่ะเป็นเอกสารแบบเขียนด้วยมือเลยแปะที่ประตูหน้านะครับแล้วก็ส่งแล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้เขียนประมาณว่า บ้านหลังนี้นะครับถูกการ ยึดทรัพย์บังคับคดีเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเจ้าของใหม่ได้ประมูลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาย้ายออกจากบ้านภายในสัก15วัน20วันอะไรพวกนี้ก็เขียนได้แล้วใส่เบอร์โทรไว้ แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมเมื่อนะครับเราโอนบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปจ่ายเงินที่บังคับคดีแล้วเราก็เอาเอกสารบังคับคดีไปโอนที่ที่ดินนะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยเมื่อไปตามกระบวนการแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านเดิมเขาก็จะไปติดต่อที่บังคับคดีเพื่อที่จะไปขอรับเงินนะครับในส่วนที่ประมูลเนี่ยมาเป็นของเขานะครับเมื่อไปขอรับเงินเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมรู้ไหมเขาขนของออกเนี่ยนะครับไม่กี่วันย้ายออกหมดเลยแต่ทีนี้ในการย้ายออกคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวบ้านว่ามันน่าสยองขนาดไหนคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านก่อนหน้าบ้านนะครับเป็นทาวน์โฮม2ชั้น3นอน2น้ำนะแล้วก็ต้องบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ชอบแบบอะไรพวกหน้าบ้านเนี่ยผมแนะนำนิดนึงนะยิ่งเป็นไม้ที่เลื้อยติดกำแพงอย่างนี้คุณผู้ชมนี่ไม้เลื้อยติดกำแพง พวกไม้เลื้อยติดกำแพงเนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าเป็นคล้ายๆตีนตุ๊กแกอะไรประมาณนี้ขออนุญาตดึงออกมาเนี่ย จะทำให้ผนังเนี่ยเป็นรอยนะครับรากพวกนี้มันจะเข้าไปที่ผนังและผนังที่ฉาบเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแล้วก็จะถูกรากพวกนี้ชอนชัยสุดท้ายก็ร้าวพอร้าวเสร็จก็แตกพอแตกเสร็จก็พังผมไม่ค่อยแนะนำต้นพวกนี้นะครับเอาจริงแล้วเนี่ยสวยจริงนะครับแต่ผมไม่แนะนำยิ่งเอาไปเกาะกับตัวบ้านนะผมบอกให้เลยผนังด้านนอกมีต้นไม้เกาะผนังด้านในมันชื้นสีพองมีโอกาสเกิดสูงมากนะครับเป็นบ่อยประตู นี่ต้องบอกว่าฝืนมากคุณผู้ชมนี่เลื่อนแทบไม่ไปเลยนะ ฝืนมากนะครับตรงนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนรางประตูใหม่เปลี่ยนล้อใหม่แล้วก็ใช้ประตูโครงเดิมทาสีรีโนเวทใหม่นะครับหลังคาด้านบนนะครับเดิมทีมีอยู่แล้วแผ่นใสที่ยื่นออกมาแบบนี้เลยรั้วออกมาเห็นไหมเลยรั้วออกมาเดี๋ยวเราทำการตัดทิ้งนะครับแล้วก็เก็บสีใช้โครงเดิมนะครับสีตัวบ้านภายนอก เดี๋ยวเราจะทาใหม่ทั้งหมดเลยนะทาใหม่เก็บรายละเอียดใหม่ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมตรงนี้ผมจะคุมโทนแค่2สีพอนะครับเป็นแบบโทนเดียวก็คือน่าจะเอาเป็นแบบสีครีมนะครับแล้วก็น้ำตาลเข้มอะไรประมาณนี้พื้นตรงนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมกองขยะตรงนี้ยังไม่ตกใจคุณผู้ชมอันนี้แค่ออเดิร์ฟนะแค่ออเดิร์ฟที่ผมย้ำเดี๋ยวเรามีภายในบ้านให้ดูอีกนะครับพื้นตรงนี้คุณผู้ชมปัญหาคือตรงนี้ที่ผมเคยพูดไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง นะครับพื้นเนี่ยมันทรุดคุณผู้ชมแตกเนี่ยนะครับทรุดลงไปประมาณสัก15เซนได้นี่คุณผู้ชมดูได้เลยใกล้ๆ15เซน15เซนนะครับ15เซนตรงนี้ผมบอกให้เลยว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับพื้นโรงรถตรงนี้เนี่ยเดิมทีแล้วที่ผมเรียนให้ทราบไม่มีเสาเข็ม on ground ใช่ไหมแต่ตรงนี้ภายใต้อาคารนะครับมีเสาเข็ม on กับ pile ก็คือ on pile คือ pile ว่าเสาเข็มนะครับจะ on อยู่บนเสาเข็มนะครับดังนั้นผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วที่ผมบอกว่าขาข้างนี้ไม่มีเข็มขาข้างนี้มีเข็มให้ดูจากอะไรให้ดูจากโครงสร้างนะครับให้ดูจากโครงสร้างตัวอาคารชั้น2ข้างบนตรงนี้นะครับตลอดทางเลย โครงสร้างตรงนี้นะครับเขาจะ เวลาสร้างบ้านเนี่ยเขาจะสร้างแบบเป็นแถบถ้าเป็นทาวน์โฮมแล้วจะสร้างแบบเป็นปื้ดไปเลยเป็นแถบเลยเวลาเราเขาลงเสาเข็มเนี่ยเขาลงทีเดียวนะครับเวลาเขาทำคานเนี่ยเขาทำคานเชื่อมกันหมดรวมไปถึงโรงรถด้วยที่ผมบอกว่าโถงโรงรถตรงนี้เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวเลยนะครับมีเสาเข็มอยู่แล้วถ้าเป็นทาวน์โฮมนะถ้าเป็นทาวน์โฮมมีเสาเข็มอยู่แล้วดังนั้น สิ่งที่คุณจะต้องกังวลก็คือสิ่งที่นอกเหนือเสาเข็มตรงนี้นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้ทรุดลงไปประมาณ15เซนคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆแต่กล้องดูนี่15เซนตลอดทางเลยน่ากลัวขนาดไหนนี่ตลอดทางเลยยาวไปนู่นเลยนะครับ15เซนตรงนี้คุณผู้ชมนะครับเราจะแก้โดยการถ้าเราต้องลงเสาเข็มเราต้องรื้อหลังคาออกใช่ไหมแต่อันนี้ผมจะไม่ลงเสาเข็มผมขออนุญาตเทปรับพื้นแล้วก็แยกจอยกันอนาคตมันจะลงไม่ถึง15เซนแล้วนะครับแล้วก็ปูกระเบื้องใหม่แบบนี้เป็นทางรีโนเวทที่ประหยัดดีกว่ารื้อหลังคาแล้วก็มาลงเข็มตรงนี้จะบานปลายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชม ต้องบอกว่าเราจะทำการรื้อกระเบื้องใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องใหม่นะครับในส่วนของที่เกิดการทรุดตัวตรงนี้คุณผู้ชมดูได้ ตรงนี้นะครับเป็นร่องไปเลยตลับเมตรเนี่ยลงไปได้เลยเห็นไหมตลอดทางเลยนี่ตลอดทางเลยยาวมานี่เลย นี่นะครับ ที่ผมเคยเรียนทราบจำได้ไหมว่าพื้นตรงนี้เขาทำ cantilever ทำ terrace ยื่นออกมาตรงนี้อยู่ในโครงสร้างแต่ขาผมข้างเนี้ย on ground นะครับผมเคยพูดไปแบบหลายหลังมากเลยนะครับต้องบอกว่าโหไม่ต่ำกว่า10อ่ะเคยแบบอธิบายไปแล้วว่าอย่าปูกระเบื้องค่อมกันนะถ้าปูกระเบื้องค่อมกันเมื่อไหร่เนี่ยเป็นปัญหาอย่างแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะประตูนี่ต้องบอกว่าฝืดนิดนึง นี่ต้องบอกดันไม่ไปนะคนเดียวดันแทบไม่ไปฝืดมากนะครับประตูตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ใหม่ เข้ามาด้านในคุณผู้ชมด้านในบ้านหลังนี้ต้องบอกให้ว่าเย็นมากนะครับสิ่งที่ผมชอบเลยคือความเย็นนะครับแต่สิ่งที่ผมยังไม่ชอบก็คือความสกปรกนี่แหละนะต้องบอกว่าหลังนี้โดนตัดน้ำตัดไฟไปที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตใช้ไฟฉายนะครับไฟฉายอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในเข้ามาครับ เมื่อเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ต้องบอกว่าผนังทั้งหมดเลยนะครับมีการเจาะรูเจาะอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยนะตรงนี้แก้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราทำการตัดน็อตออกแล้วก็ทำการโป๊ skim ขัดใหม่นะทุกจุดที่เจาะนี่แก้ได้หมดเลยนะครับเดินมาตรงนี้คุณผู้ชม ห้องตรงนี้โอ้โหไงอันนี้คือเสื้อผ้านะครับที่เขาเหลือให้เรานะ ทั้งหมดนี้เลยต้องบอกให้เลยว่านะครับเดี๋ยวเราจะทำการเก็บนะครับแล้วก็เอาไปให้กับช่างก่อนช่างที่มาทำเนี่ยเราจะบริจาคให้ช่างหมดเลยส่วนช่างจะไปบริจาคต่อหรือเอาไปทิ้งที่ไหนอันนี้แล้วแต่ช่างนะครับเวลาซื้อบ้านเนี่ยผมเจอแบบนี้เยอะมากส่วนมากก็แนะนำว่าเอาให้คนอื่นก่อนที่เขาด้อยโอกาสก่อนแล้วเราค่อยเอาไปทิ้งนะครับถ้าเราไปทิ้งเลยได้ไหมก็ได้ถูกไหมฮะอ่ะต่อมาข้างใน ตรงนี้เป็นห้องครัวที่เขาต่อเติมแล้วคุณผู้ชมอ่ะ ไม่ต้องส่องไฟก็ได้เนาะไฟก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ <laughs> อ่ะตรงนี้คุณผู้ชมแถบตรงนี้นะครับสังเกตนะที่ผมส่องไฟอยู่ตรงนี้ผมจะทำการรื้อปลั๊กไฟออกรื้อชั้นวางออกนะครับชั้นวางข้างบนนี้ผมก็รื้อออก นี่ตรงนี้รื้อออกหมดเลยแต่ผนังทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดผนังนี้ผมจะใช้ผนังเดิมเนี่ยตรงนี้ผมจะใช้ผนังเดิมทั้งหมดเลยนะครับซิงค์ล้างจานนะครับสแตนเลส304ยี่ห้อเดียวกับที่ผมติดให้ลูกค้าเลยใช้ได้เหมือนเดิมมันจะสกปรกโสกังขนาดไหน <laughs> ดูใกล้ๆดูจะสกปรกโสกังขนาดไหนก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าสแตนเลสพวกนี้เนี่ยมันใช้งานได้ยาวแล้วมันก็ไม่เป็นสนิมใต้เคาน์เตอร์คุณผู้ชมมาดูโอ้โหนี่จะอ้วกนะครับอ่ะใกล้ๆตากล้องไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมจะอ้วกหรือเปล่าไม่รู้ดิกังมากคุณผู้ชม ผมจะส่องไฟให้ดูนี่ข้างในเป็นไงโอ้โหมีบ่อพักนะครับมี เอาจริงว่า ถ้ามีหนอนเนี่ยเป็นแมงวันไปแล้วนะครับตรงนี้สะดืออ่ะ <coughs> โทษครับกลิ่นมันตีขึ้นมาอ่ะเป็นไงบ้างตากล้องกลิ่นเมื่อกี้
เหม็นค่ะ
เหม็นไหมครับ
เหม็น
เออเหม็นเนาะกลิ่นนี่ตีขึ้นมาเลยเนาะนะตรงนี้เดี๋ยวเราสะดืออ่างมาใส่ใหม่นะครับแล้วส่วนพวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับทิ้งหมด นะนี่สิ่งที่ทิ้งก็คือเสียดายมากเลยเครื่องกรองน้ำเป็นระบบ RO ด้วย reverse osmosis ด้วยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่นแบบธรรมดานะครับตรงนี้ก็ทิ้งหมดเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมถามช่างก่อนว่าช่างเอาไหมใครมาทำงานกับเราใครทำงานในบริษัทเรานี่ต้องบอกว่างาน renovate นี่ส่วนมากเราจะยกให้กับช่างนะครับเพราะว่า เจ้าของเดิมไม่มาเอาแล้ว หน้าต่างนะครับนี่เลย ติดเป็นลูกกรงลูกอะไรพวกนี้ตาคงตาข่ายเดี๋ยวเราแกะออกหมดนะครับ ประตูดูสภาพประตูก่อนนี่ประตูเป็นไงโอ้โห เชื้อราเต็มไปหมดเลยนะครับ ประตูนี้ renovate ได้นะ ใครบอกว่าทิ้งนี่เสียดายมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขัด แล้วก็ทำการทารองพื้นกันเชื้อราแล้วค่อยทาสีจริงทำได้ออกมาด้านนอก ด้านนอกต้องบอกว่า สุดๆ ตรงนี้นะครับสกปรกมากนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการทาสีใหม่นะครับ เก็บกวาดเรียบร้อยนะครับ กระเบื้องเคาน์เตอร์กระเบื้องพื้นรื้อปูใหม่ทั้งหมดนะครับจำสภาพเดิมอันนี้เอาไว้นะ เดี๋ยวตอน renovate เนี่ยจะมีความต่างอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเดินเข้าไปในบ้านนะฮะ พอเข้ามาด้านในคุณผู้ชม ต้องบอกว่าตอนนี้แบตไฟฉายจะหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำตรงนี้ห้องนี้อันนิดหนึ่งในส่วนห้องน้ำตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะนี่ลูกบิดก็ไม่มีแล้วนะครับ ลูกบิดไปหมดแล้ว ใช้ผ้าในการที่ยัดแล้วก็ดึงเอาประตูแตกหมดแล้วนะครับ ด้านล่างนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ด้านในแล้วนะครับ นี่ชักโครกนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไฟเคลียร์หน่อยนะครับ เฮ้ย โอ้ยตกใจนะครับนึกว่า soft close นะครับ นี่ฝาชักโครกนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์มาดูใกล้ๆฮะ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ พวกสะดืออ่างอะไรพวกนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่านะถ้าซื้อใหม่เนี่ยชุดหนึ่งก็เกือบพันนะครับ ตรงนี้ฝาชักโครกก็ไปแล้วนะครับเนาะไม่มีปุ่มกดไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใช้ระบบมือดึงเอาอย่างเดียวเอามือล้วงลงไปดึงนะซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ ผมบอกให้เลยว่าถ้าซื้ออุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเนี่ยเกือบพันโดยประมาณนะแต่ถ้าซื้อสุขภัณฑ์ใหม่นะครับประมาณ 2,000 กว่าบาท ยี่ห้อ standard ด้วยนะผมแนะนำเปลี่ยนสุขภัณฑ์ง่ายกว่าซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนนะครับถ้าเป็นสภาพนี้นะต่อมานะครับนี่ครับอ่างล้างหน้ายังใช้ได้อยู่นะครับก๊อกไม่รู้จะใช้ได้เปล่านะครับราวแขวนใช้ได้นะครับ อุปกรณ์ตรงนี้ควรที่จะแกะออกนะครับ เพราะว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ อื่นๆก็จะทำการขูดยาแนวนะครับลอกยาแนวแล้วก็เก็บยาแนวใหม่นะครับ ประมาณนี้เก็บสีฝ้าเปลี่ยนดาวไลท์ห้องน้ำประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะพามาด้านบนคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเริ่มตั้งแต่บันไดเลยนะครับ บันไดนี่ผมคิดว่าเจ้าของบ้านเดิมน่าจะทาสีเองนะครับ ดูจากสภาพแล้วนะครับ สีนี่ย้อยหยดเต็มไปหมดเลย พื้นบันไดนี่ย้อยเต็มไปหมดเลยนี่ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชม มุมนี้ นะครับ น่าจะทาสีเองนะ ตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าสีพวกนี้ทายากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีไฟเบอร์ซีเมนต์เห็นไหมตากล้องมุมนี้ นี่เต็มไปหมดเลย สีไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับเวลาทาแล้วเนี่ยมันจะกระดำกระด่างนะครับ อย่างพื้นตรงนี้ก็ได้ชานพักตรงนี้คุณผู้ชมดูได้เลยเห็นไหม มันจะกระดำกระด่างทายากมากนะครับแต่คุณจะปัดแบบปัดแปรงปัดไปปัดมาเนี่ยไม่ได้นะ จะต้องทาไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ต้องใช้แปรงขนกระต่ายด้วย เพราะว่าแปรงสีแปรงกับพวกนี้ต้องใช้แปรงเฉพาะทางนะครับ สีพวกนี้ต้องใช้แปรงเฉพาะทางอ่ะต่อมาจะดูห้องไหนก่อนทำใจได้ไหม เอาห้องนี้ก่อนแล้วกัน เนาะตามมาห้องนอนใหญ่ master bedroom นะครับเชิญครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ master bedroom ต้องบอกว่าเตียงตรงนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับ ทางเดียวคือขนทิ้ง แต่เจ้าของเดิมก็จะขนไม่ไหวนะครับแอร์เขาขนไปหมดแล้วเนาะหน้าต่างนะครับไม่มีเหล็กดัดไม่มีอะไรเดี๋ยวเรา renovate ใหม่แต่สิ่งหนึ่งที่ไฮไลท์คือนี่เลย กรงนกนะครับนี่มีกรงนกให้ด้วยในห้องนอนนะครับผมไม่รู้ว่าใครเลี้ยงนกในห้องนอนนะต้องบอกว่า ตรงนี้ก็น่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ น่าตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันสกปรกมากนะถ้าคนอยู่กับนกแบบนี้น่าจะอยู่ยากนะครับด้านบนโคมไฟโดนแกะไปแล้วนะเดี๋ยวเรื่องโคมไฟเนี่ยเดี๋ยวเราทำการโป๊และฉาบนะครับแล้วใส่เป็นดาวไลท์แทนประตู พวกนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่า renovate ยากนะครับประตูบานนี้บานหนึ่งประมาณ 2,000 ซื้อเปลี่ยนใหม่ดีกว่าถ้าเป็นสภาพนี้แล้ว renovate ไม่ได้แต่ก่อนเนี่ยผมจะเห็นว่าประตูบางชนิดมัน renovate ได้ก็คือรีได้แต่อันนี้รีไม่ได้คุณผู้ชมดูดิเห็นไหมเขาทำการเจาะทะลุไปหมดแล้ว เนี่ยมันเป็นกระดาษประตูพวกนี้ มันเป็นประตูกระดาษอัดอะผมเรียกใช้ว่ากระดาษแล้วกันหรือไม่ก็เป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขี้ไม้อะขี้เลื่อยอะนะครับอ่ะต่อมาห้องนี้คุณผู้ชมเอาก่อนไปห้องนี้ดูมุมนี้ก่อนนี่นะครับทาสีนะครับศิลปะอันนี้เรียกว่าศิลปะอันนี้ผมไม่ได้ว่าคนเก่าแต่ผมกำลังจะบอกว่าผมจะต้องทำการเก็บงานใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วสิ่งหนึ่งนะครับที่เราจะต้องลงทุนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณจะประมูลบ้านเนี่ยคุณตีบ้านโครงไปเลยบ้านเปล่าๆไปแต่โครงเลยดีกว่าถ้าคุณตีแล้วหวังว่าข้างในเขาจะมีอะไรคุณเนี่ยคุณจะไปหวังนะครับอย่างหลังนี้เนี่ยผมยกป้ายคนแรกแล้วก็ไม่มีใครตามผมเลยนะผมก็เลยติดมือมาตรงนี้เพราะว่าราคาเปิดเนี่ยเขาสูงแต่ผมมองว่าราคาเปิดสูงเนี่ยราคาตลาดเนี่ยมันยังมีแก็บอีกหน่อยแต่สุดท้ายพอมาเจอบ้านสภาพเนี้ยคุณผู้ชม แก็บเหลือน้อยมากเผลอๆนี่ต้องบอกว่าอาจจะขาดทุนได้เลยนะครับอ่ะห้องนี้ แอบตกใจไหมแต่ผมมาเห็น2รอบแล้วผมไม่ค่อยตกใจแรกๆผมตกใจเลยนะกองเสื้อผ้าตรงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าเราเนี่ยยังเห็นเสื้อผ้าแต่ละตัวเนี่ยสภาพก็ยังใช้ได้อยู่นะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการแยกแล้วก็ทำการเอาให้กับทางช่างผู้รับเหมาก่อนแล้วผู้รับเหมาเนี่ยเหลือเสร็จเขาก็จะไปกระจายต่อให้กับ คนงานของเขานะครับตรงนี้ก็บอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่เป็นช่างเนาะแล้วมาได้มา renovate กับผมเนี่ยก็ตรงนี้ผมก็ยกให้หมดเลยรวมไปถึงตรงนี้ด้วยอุปกรณ์ไม้แขวนยังดีอยู่เลยนะครับที่ผมชอบหลังนี้เพราะด้านหลังคุณผู้ชม ด้านหลังตรงนี้ลมดีเพราะอะไรไม่มีบ้านใครติดเลยด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมเป็นบ่อแล้วก็ลมเนี่ยโอ้โหสาดมาเต็มๆเลยนะครับแต่เป็นบ่อที่ไม่ลึกนะดูจากตรงนี้แล้วน่าจะโอ้โหตื้นแค่ประมาณสักไม่ถึงเมตรอะนะครับก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ลมดีมากสำหรับหลังนี้นะครับและต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาไปอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอนสุดท้ายแล้วห้องนอนนี้ต้องบอกให้เลยว่า เยอะเหมือนกัน นะฮะตรงนี้ก็เป็นฟูกที่นอนนะครับฟูกที่นอนก็ตามสภาพเลยนะครับข้าวของตรงนี้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมนี่ที่นอนฟูกมี2หลังด้วยเต็มเลยแล้วก็รื้อแอร์รื้ออะไรออกแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราโป๊ขัดได้ไฟซาลาเปาแบบโบราณแล้วเราแกะออกใส่เป็นดาวไลท์ฝังฝ้า LED ให้นะครับต่อมาห้องน้ำสุดท้ายแล้วกล้าเข้าไหม เข้าหน่อยเถอะมีไฟฉายตามมาครับตอนนี้นะครับผมอยู่ในห้องน้ำแล้วห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำชั้น2ด้านบนนะครับแผงตรงนี้ผมรื้อออกหมดเลยนะครับดูสภาพใกล้ๆได้คุณผู้ชมมาดูนี่ค่อนข้างเยินมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าขออนุญาตปิดฝาแรงนิดนึงนะโอเคเพราะว่ารู้แล้วว่ามันไม่ soft close ตรงนี้เหมือนกันเลยคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆไม่มีน้ำแล้วนะครับน้ำหมดแล้วเวลาใช้เนี่ยเขาใช้มือดึงเปิดเอานะครับตัวกดพังหมดแล้ว นะสุขภัณฑ์พวกนี้ต้องบอกให้เลยว่าถ้าเป็นยี่ห้อแบบ no name นะผมบอกให้เลยว่าแป๊บๆก็พังแล้วแต่ถ้าเป็นแบรนด์เนมหน่อยนะครับมีอายุการใช้งานที่นานนะดังนั้นเนี่ย ถ้าผมจะต้องซื้ออุปกรณ์ไส้ในเปลี่ยนผมจะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ดีกว่านะครับใช้เป็นของดีให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะห้องน้ำตรงนี้นะครับขูดยาแนวออกทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการลงยาแนวใหม่ขัดกระเบื้องใหม่ซื้อน้ำยาล้างคราบกระเบื้องใหม่ข้างบนทาสีฝ้าเก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับและอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นมุมอ่างล้างหน้านะครับชั้นวางตรงนี้เราทำการรื้อออกหมดเลยนะแล้วก็อ่างล้างหน้าทำความสะอาดก๊อกน้ำเนี่ยที่เป็นคราบตะกันเนี่ยผมแนะนำนะใช้อันนี้ได้นะใช้น้ำส้มสายชูผสมเบกกิ้งโซดาผสมผงซักฟอกนะครับแล้วก็เอาฟองน้ำลูบแป๊บเดียวออกนะครับหรือถ้าคุณมีเงินหน่อยก็ใช้น้ำยาพวกน้ำยาล้างคราบสกปรกเนี่ยนะครับฉีดออกได้นะครับพวกนี้ทำความสะอาดได้พวกคราบตะกันนะโอเคเราไปดูด้านนอกกันครับและทั้งหมดนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าเป็นการรีวิวบ้านที่ประมูลจากบังคับคดีนะครับแล้วก็สภาพบ้านตรงนี้ท่านเจ้าของบ้านอยู่จริงนะครับและวันที่เราไปโอนเสร็จเนี่ยเราแจ้งเขานะครับเขาก็ย้ายออกประมาณไม่ถึง20วันและสภาพที่เขาย้ายออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือประมาณนี้คุณผู้ชมตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดตหน้างานกันนะครับว่างานเนี่ยจะแตกต่างจากเดิมไปเยอะมากน้อยแค่ไหนและต้องบอกว่าใครที่ไปประมูลบ้านควรที่จะมีข้อระวังข้อสังเกตให้ดีนะครับมาดูบ้านก่อนได้ไหมได้แต่ดูได้แต่ภายนอกภายในเจ้าของเดิมเขาไม่อยากให้เข้าไปดูอยู่แล้วนะครับดังนั้นภายในผมย้ำเลยนะคุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีก็คือตีราคาเป็นบ้านโครงเปล่าไปเลยอย่าไปคาดหวังอะไรข้างในถ้าปูกระเบื้องต้องปูใหม่ทาสีทาสีใหม่อะไรประมาณนี้แล้วราคาที่คุณประมูลเนี่ยมันจะได้ไม่สูงโดดจนเกินไปนะครับอย่างหลังนี้ผมประมูลได้ก็คือยกไม้แรกแล้วก็ไม่มีใครตามอีกเลยแสดงว่าราคาตลาดเนี่ยมันน่าจะเบียดเบียดแล้วแหละเบียดเบียดกับราคาที่ขายกันในทั่วๆไปนะครับแต่ผมมองว่าตรงนี้เนี่ยผมเป็นช่างเอง renovate เนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะเหลือ gap อยู่นะครับต่อมานะครับต้องบอกว่าพอเรารู้ gap รู้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อเรา renovate แล้วอย่าลืมนะครับให้คุณคิดค่าใช้จ่ายที่ดินด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าโอนค่าภาษีค่าธรรมเนียมค่าภาษีธุรกิจเฉพาะนะครับและอื่นๆนะดังนั้นเนี่ยคุณต้องคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยก่อนที่คุณจะซื้อไม่ใช่คุณซื้อแล้วคุณค่อยมาคิดและคุณค่อยมาตั้งราคาขายคุณตั้งราคาขายตอนนั้นอะขายยังไงก็ขายไม่ออกเชื่อผมเพราะว่าราคามันสูงมาอยู่แล้วนะครับให้คุณตั้งราคาทั้งหมดก่อนที่คุณจะไปประมูลนะดังนั้นตอนนี้นะครับบริษัทเราเนี่ยมีการสำรวจหน้างานที่เป็นบ้าน renovate หรือบ้านประมูลหรือบ้านซับแบงค์มือ2หรือบ้านมือ2เจ้าของบ้านเดิมขายนะครับ เราสามารถเข้าไปสำรวจหน้างานให้ได้นะครับยกเว้นอย่างเดียวคือบ้านที่ประมูลจากบังคับคดีแล้วเจ้าของเดิมไม่ให้เข้าตรงนี้เราเข้าไม่ได้แต่ถ้าบ้านหลังไหนที่เข้าไปสำรวจได้เราไปสำรวจให้คุณและประเมินราคาให้คุณคุณจะทราบราคาเบื้องต้นก่อนที่คุณจะซื้อดังนั้นเนี่ยคุณคำนวณราคาทั้ง renovate ราคาซื้อราคาค่าธรรมเนียมในการโอนอื่นๆคุณรู้ราคาแล้วคุณตั้งราคาขายคุณคำนวณกำไรเรียบร้อยแล้วคุณค่อยไปซื้อนะครับถ้าจะจ้างเราสำรวจหน้างานนะครับยินดีนะครับ add ไลน์ข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่าสำรวจหน้างานเริ่มต้น 2,000 บาทนะครับย้ำนะครับเริ่มต้น 2,000 บาทแล้วแต่หน้างานแล้วแต่ความเยอะความน้อยของหน้างานนั้นๆนะครับตรงนี้เรารับ renovate รับต่อเติมนะครับถ้ายังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เจอกันทุกวันศุกร์เวลา 7 นาฬิกานะครับวันนี้ต้องบอกว่า ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวต้องขอตัวไปกันก่อน พบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ